เช็คด่วนมี 5 อาการนี้คุณขาดโปรตีนแน่นอนนะคะ อาจไม่ต้องมีครบทั้ง 5 อาการนะอาจจะมีแค่ 1 หรือ 2 อาการ แต่ว่าเป็นอาการที่เรื้อรัง และเราก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร อยากชวนพวกเรามาเช็คกันสักนิดนึง และถ้าหากว่าเราเนี่ยขาดโปรตีนจริงๆ เราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงนะคะ มาดูกัน เริ่มกฎ 1 ถ้าหากว่าคุณเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการนอนนะคะ นอนไม่หลับนอนหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าตื่นตอนกลางดึกและไม่สามารถหลับต่อได้นะตาค้างทั้งคืนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยอาจขาดโปรตีนนะคะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยคือส่วนสำคัญในการสร้างสารสื่อประสาทนะคะ ตัวที่สำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับการนอนก็คือทริปโตเฟนนั่นเอง ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของการสร้างฮอร์โมนเมลาโทนินแล้วก็ซีโรโทนินนะคะ หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อฮอร์โมน 2 ตัวนี้นะคะ เขาคือตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เราเนี่ยหลับง่ายแล้วก็หลับลึกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยมีอาการนอนไม่หลับหลับยากทานโปรตีนเพียงพอแล้วหรือยัง และกฎ 2 ถ้าหากว่าสังเกตว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยเล็กลงนะคะ หลายๆคนงงว่าเอ๊ะกล้ามเนื้อของเราเล็กลงเนี่ยสังเกตได้ยังไง ให้ลองสังเกตดูกล้ามเนื้อแขนหรือว่ากล้ามเนื้อขานะคะ ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่ามันแบบนิ่มๆย้วยๆนะ อันนี้อาจเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยขาดโปรตีนนะคะ และถ้าหากว่าให้ชัวร์ก็คือไปตรวจมวลกล้ามเนื้อที่โรงพยาบาลนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มวลกล้ามเนื้อลดลงเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยขาดโปรตีนนะ อันตรายที่จะตามมาก็คือจะทำให้เราเนี่ยเคลื่อนไหวได้ไม่คล่องตัวนะคะ การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยติดขัดและเสียการทรงตัวได้ง่ายๆ หรือว่าหกล้มง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆ โดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุที่ทานได้น้อยนะคะ เพราะถ้าหากว่าผู้สูงอายุเนี่ยเกิดหกล้มเกิดกระดูกหักขึ้นมา อาจจะต้องผ่าตัด อาจจะต้องพักฟื้นกายภาพกันเป็นปีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเช็คมวลกล้ามเนื้อกันสักนิดหนึ่งนะคะ จะได้รู้ว่าเราเนี่ยทานโปรตีนเพียงพอแล้วหรือยัง ถัดมากฎ 3 ถ้าหากว่าคุณมีปัญหาอ่อนเพลียเรื้อรังนะคะทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็รู้สึกว่าเหนื่อย นั่งดูทีวีหรือว่านั่งไถโทรศัพท์อยู่ที่บ้านก็รู้สึกว่าเหนื่อยๆเพลียๆไม่ค่อยมีแรง โดยเฉพาะในช่วงบ่ายๆพลังงานเริ่มตกสมองเริ่มล้านะคะ หลังจากทานอาหารอิ่มๆเนี่ยรู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากเพลียมากตาจะปิดซะให้ได้ แต่เวลากลางคืนกลับนอนไม่หลับซะงั้น ใครเช็คเจออาการเหล่านี้นะคะ เป็นตัวบ่งบอกเช่นกันว่าเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องขาดโปรตีนนะคะ ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ และกฎ 4 ถ้าหากว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยป่วยง่ายป่วยบ่อย และป่วยแต่ละครั้งหรือว่าไข้แต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกว่านานจังเลยกว่าจะหายนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเนี่ยลดต่ำลงนะ ซึ่งเป็นอาการของภาวะขาดโปรตีนเช่นเดียวกัน เพราะโปรตีนเนี่ยคือองค์ประกอบสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ และเขายังมีหน้าที่ทำให้เม็ดเลือดขาวแล้วก็แอนติบอดีเนี่ยแข็งแรงด้วย เพราะฉะนั้นหากร่างกายของเราเนี่ยได้รับโปรตีนไม่เพียงพอภูมิคุ้มกันก็สร้างได้น้อยเม็ดเลือดขาวและแอนติบอดีก็ไม่แข็งแรงนะคะทำให้เราเนี่ยติดเชื้อง่ายป่วยง่ายป่วยบ่อยและป่วยแต่ละครั้งเนี่ยกินเวลานานกว่าจะหายนะคะ และกฎ 5 ถ้าหากว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าหิวบ่อยแล้วก็อ้วนง่ายนะคะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยคืออาหารหลักที่จะทำให้เราเนี่ยอิ่มนานมีพลังงานเยอะและไม่หิวจุกจิกระหว่างวันนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าควบคุมอาหารแนะนำว่าเราเนี่ยจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องทานโปรตีนให้เพียงพอเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราทานโปรตีนอย่างเพียงพอแล้วเนี่ยความอยากของหวานอาการหิวจุกจิกระหว่างวันระหว่างมื้อเนี่ยก็จะลดลงนะคะทำให้สามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดควบคุมน้ำหนักเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ5ข้อที่จะให้พวกเราไปสังเกตไปเช็คตัวเองกันสักนิดหนึ่งว่าเราเนี่ยขาดโปรตีนหรือเปล่านะคะทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วถ้าเราเช็คว่าเราเนี่ยอยู่ในสภาวะขาดโปรตีนแก้ยังไงดีนะคะวิธีการแก้ง่ายๆเลยก็คือการกินโปรตีนเข้าไปให้เพียงพอนั่นเองวันหนึ่งเนี่ยคนเราถ้าหากว่าอยู่ในกลุ่มผู้ใหญ่นะคะความต้องการโปรตีนก็คือ1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมแต่ในกรณีที่เราเนี่ยเพิ่งหายป่วยอยู่ในช่วงพักฟื้นหรือว่าเป็นผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยอันนี้อาจจะต้องการโปรตีนมากกว่าคนทั่วๆไปนะคะอาจจะอยู่ที่ประมาณ 1.2 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมแต่ในกลุ่มที่มีปัญหาไตวายไตเสื่อมระยะท้ายๆนะคะอันนี้ก็จะต้องจำกัดโปรตีนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทานโปรตีนเนี่ยจะต้องดูให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายของเราสภาพโรคประจำตัวต่างๆนะคะต้องทานให้เหมาะสมแต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้มีข้อห้ามไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของการทานโปรตีนนะคะก็แนะนำว่าต้องทานโปรตีนให้เพียงพอและที่สำคัญก็คือต้องทานแบบต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอด้วยเพราะว่าโปรตีนเนี่ยเวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยจะไม่ได้มีการเก็บสะสมเอาไว้เหมือนกับการสะสมไขมันนะคะจะมีการสลายแล้วก็ขับออกทุกวันตามธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเน้นทานให้เพียงพอแล้วก็ทานสม่ำเสมอด้วยโดยเริ่มต้นจากการทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะโดยเน้นเนื้อสัตว์นมไข่ถั่วแล้วก็เห็ดนะคะซึ่งเป็นโปรตีนตามธรรมชาติแต่ในกรณีที่เราเนี่ยเบื่ออาหารทานได้น้อยแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเนี่ยได้รับโปรตีนไม่เพียงพอนะคะก็อาจจะเสริมโปรตีนจากแหล่งอื่นๆนะคะซึ่งอาจารย์ว่าตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็อาจารย์ก็ทานอยู่ในช่วงนี้นะคะ Your Nutri Plant Protein นะของเขาเนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชนะคะทำมาจากถั่วลันเตาเมล็ดฟักทองแล้วก็ข้าวกล้อง1ช้อนของเขาเนี่ยจะให้โปรตีนถึง19กรัมนะแล้วก็มีใยอาหารสูงถึง6กรัมนะคะมีกรดอะมิโนจำเป็นหรือว่า Essential Amino Acid เนี่ยครบทั้ง9ชนิดหลายคนสงสัยว่ากินตัวนี้แล้วช่วยอะไรได้บ้างนะคะข้อที่1ก็คือเขามีกรดอะมิโนที่จำเป็นหรือว่า Essential Amino Acid เนี่ยครบทั้ง9ชนิดนะคะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายโดยเฉพาะอาร์จินินซึ่งมีงานวิจัยรองรับนะคะว่าช่วยให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยแข็งแรงลดความเสี่ยงของการติดเชื้อได้มี BCAA หรือว่า Branched Chain Amino Acid นะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตัวนี้มีซินไบโอติกนะคะทั้งโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกโปรไบโอติกเนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์ Bacillus coagulans นะคะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทนความร้อนแล้วก็ทนกรดได้ดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยรอดไปจนถึงลำไส้และได้ประโยชน์แน่นอนนะคะรวมไปถึงพรีไบโอติกนะช่วยปรับสมดุลลำไส้แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้อีกทางหนึ่งด้วยและยังมี superfood อีก22ชนิดนะคะช่วยเสริมความแข็งแรงของร่างกายและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะโดยเป็นผักผลไม้ที่มีค่า ORAC หรือว่าค่าต้านอนุมูลอิสระที่สูงที่สำคัญตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลไม่มีกลูเตนไม่มีแลคโตสไม่มีส่วนผสมของถั่วเหลืองนะคะ Non GMO ใครที่แพ้นม ใครที่แพ้ถั่วเหลือง ใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานได้สบาย ของเขาเนี่ยชงง่ายดื่มง่ายนะคะ ทานแล้วเนี่ยไม่สากคอแล้วก็ไม่หวานนะคะ มี 2 รสให้เลือกนะคะ ก็คือรสช็อกโกแลตแล้วก็รสธรรมชาตินะคะ อันนี้เนี่ยเพิ่งออกใหม่คือรสธรรมชาตินะ ก็สามารถที่จะชงดื่มได้หรือว่าเอาไปทำสมูทตี้หรือว่าผสมในซุปเนี่ยก็ได้นะคะ อันนี้หอมๆนัวๆอร่อยมาก เหมาะกับคนที่เบื่ออาหารทานได้น้อยโปรตีนไม่เพียงพอ และเริ่มมีสัญญาณของภาวะขาดโปรตีน เสริมด่วนก่อนที่จะสายเกินไปนะคะ สนใจข้อมูลผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าได้หลากหลายช่องทางนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงคำอธิบายได้เลยค่ะ